สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะไปรับงานที่ จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เลยมาทักทายนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับชาวตู้ทึบประเทศไทยทุกท่านนะครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆอีกครั้งนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลา 5:18 น.นะครับ ก็เป็นเช้าวันที่3พฤษภาคมครับ2564นะครับคุณผู้ชม ก็ท่านไหนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะไป รับงานที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ที่อำเภอนครชัยศรี นะครับมาส่งที่ อำเภอปลวกแดงนะครับจังหวัดระยองนะครับ ก็เป็นงานช่วงเช้านะครับสำหรับ วันนี้ ก็เขาให้ไปถึงนะครับ ที่นครชัยศรีประมาณ ไม่เกิน8 โมงเช้านะครับเขาบอกให้รับงานมาลงที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับ ก็เป็นงานด่วนก็ว่าได้นะครับ ก็ เลยนะครับต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้านะครับออกจากบ้านตั้งแต่ 4:30 นะครับ 4:30 ก็ตอนนี้เดินทางมาถึงที่ ถนน สุขุมวิทนะครับบริเวณกม.ที่52หรือเปล่าครับ55นะครับถนนบางนาตราดหน้านิคม อุตสาหกรรมนะครับอมตะซิตี้จังหวัดชลบุรีนะครับคุณผู้ชม ก็ออกจากบ้านนะครับต้องออกจากบ้านที่ชลบุรีนะครับที่ตำบลบ่อวินนะครับ 4:30 นี้ก็เดินทางมาชั่วโมงเกือบชั่วโมงนะครับก็มาถึง แถวอมตะนครชลบุรีแล้วนะครับ ก็วันนี้จะใช้เส้นทางนะครับที่ถนนบางนาตราดนะครับ ออกไปขึ้นทางด่วนที่ทางด่วนเฉลิมมหานครที่แยกบางนานะครับคุณผู้ชม ก็ไปลงที่ถนนพระราม2นะครับแล้วก็เวียนเข้าถนน วงแหวนตะวันตกนะครับ หมายเลข9นะครับ กาญจนาภิเษกนะครับไปเข้าถนนบรมราชชนนีนะครับ แล้วก็ยิงตรงออกอำเภอนครชัยศรีนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นงานแรกนะครับของเดือนพฤษภา 2564 นะครับ ก็อยู่ในช่วงโควิดระลอก3นะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าอนาคตงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องว่ากันไปตามสถานการณ์นะครับมีงานวิ่งก็วิ่งไม่มีงานวิ่งก็ไม่ได้วิ่งนะครับแบบนี้ ว่าโควิดรอบนี้ถือว่าสาหัสพอสมควรนะครับ รอบที่3ก็เชื้อก็กระจายตัวไปทุกจังหวัดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับเวลาเราไปรับงานรับสินค้าเราก็ต้องมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ มีมาสก์ปิดจมูกครับเราก็ต้องเว้นระยะห่างระมัดระวังตัวของเรานะครับ นี่ก็ใกล้จะสว่างนะครับตอนนี้ตี 5:32 ก็อยู่บริเวณกม. 37นะครับถนนเทพรัตน์ครับ เราจะเดินทางกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่แน่นะครับเราอาจจะเปลี่ยนแผนนะครับขึ้น ทางด่วนบริเวณ ถนน อะไรนะถนนใน บางพลีพระราม 2ก็ได้นะครับถนน เขาเรียกอะไรนะ ถนนวงแหวนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูกันก่อนนะครับว่าจะไปยังไงดีนะครับยังไม่ถึงไหนเลยนะครับ ก็งานนครปฐม ปลวกแดงนะครับค่าเที่ยวก็ไม่ได้แพงนะครับหักค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายแล้วน่าจะเหลือประมาณ 1,500 บาทนะครับคุณผู้ชม งานเสร็จก็น่าจะประมาณเที่ยงครับ เที่ยงก็น่าจะเสร็จ คงไม่มีงานต่อนะครับวันนี้เพราะว่า เป็นวันหยุดนะครับงานก็จะน้อยๆดีที่มีงานวิ่งนะครับมีจ็อบวิ่งอยู่ ครับ ทุกวันนี้มีงานวิ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเพราะว่างาน ช่วงนี้มันก็น้อยนะครับแล้วก็เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีนะครับ ก็ต้องสู้กันไปนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแถวๆกม.ที่ 6กม.ที่ 7นะครับถนนบางนาตราดนะครับคุณผู้ชม ก็ เป็นตอนนี้เวลา 5:58 นาทีนะครับก็สว่างแล้วนะครับคุณผู้ชม เราก็จะเดินทาง ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้จะเดินทางไปที่ขึ้นทางด่วนที่เฉลิมมหานครนะครับแล้วไปลงที่พระราม 2ก็ต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะถึงจุดหมายที่อำเภอนครชัยศรีประมาณสัก 7:30 นะครับคุณผู้ชม 7:30 ก็จะรอขึ้นงานนะครับขึ้นงานเสร็จก็ น่าจะได้ขึ้นงานตอน 2:30 ครับ 2 โมงติดต่อรับงานก็ 2:30 น่าจะได้ขึ้นงานเราจะเดินทางกลับ ที่ระยองเลยนะครับคุณผู้ชม ก็ทำอาชีพรถร่วมแบบนี้นะครับ บางวันก็ได้เที่ยวนะครับและขับรถด้วยเที่ยวไปในตัวด้วย อยากจอดพักตรงไหนก็จอดนะครับถ้าพอมีเวลาเหลือนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม บางวันผมก็ไปโคราชบางวันผมก็ไป เพชรบุรีนครปฐมกาญจนบุรีนะครับ บางท่านนี้ไปถึงเชียงรายเชียงใหม่นะครับในซับเดียวกันก็ วิ่งกระจายเลยครับ แต่ผมขอแบบว่าขอเขาว่าผมไม่ไปไกลครับผมขอไปเช้าเย็นกลับ เขาก็จะให้ประมาณสัก ไกลสุดก็300โลครับประมาณนี้ แต่เคยมีวิ่งไปประจวบแล้วก็500กว่ากิโล ไปกลับขากลับหรือจอดนอนข้างทางเลยครับคุณผู้ชม ไม่ไหว ง่วงครับ อยู่เซ็นทรัลบางนาแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนเช้ารถก็ถือว่ายังไม่เยอะนะครับเพราะว่ายัง6 โมงอยู่นะ แล้วก็มันน่าจะเป็นวันหยุดด้วยนะครับ รถก็บางๆตาหน่อยนะครับ ปกติรถจะเยอะกว่านี้ แต่วันนี้รถน้อยนะครับ ก็6 โมงนี้แดดเริ่มขึ้นเริ่มออกแล้วนะครับ6 โมง ทางด่วนเช่นเส้นเฉลิมมหานครนะครับก็จะอยู่ แล้วก็ถือว่าอยู่ใจก็ยังไม่ใจกลางกรุงเทพนะครับแต่เราจะเห็นวิวใจกลางกรุงเทพ เยอะพอสมควรนะครับ แต่ถ้าเราไปทางด่วนเส้น เขาเรียกอะไรนะ เส้นพวก รามอินทราหรือเปล่าครับ รามอินทราแล้วก็พวก เส้นในสลองรัฐหรือเปล่าประมาณนี้นะครับก็จะผ่าใจกลางกรุงเทพนะครับ ก็เราก็จะขึ้นทางด่วนไปนะครับตอนนี้ เราจะตีช่องเข้าทางด่วนเราถึงแยกบางนาแล้วนะครับคุณผู้ชม พาเพื่อนๆชมวิวกรุงเทพไปในตัวเลยแล้วกันนะครับ ก็เราก็นานๆจะได้เข้ากรุงเทพทีนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ากรุงเทพเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็วิ่งอยู่แต่ โซนภาคตะวันออกซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เป็น จะมีอยุธยา ที่บ่อยนะครับก็จะเป็นอยุธยานะครับ อยุธยาระยองนี้ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็อยู่แยกบางนาแล้วครับ เข้าทางด่วนแล้ว ครับค่าทางด่วนก็50 บาทนะครับเฉลิมมหานคร เสียด่านเดียวนะครับเพราะเราจะไปขึ้นที่สะพานพระราม 9เลย เราก็เสียแค่ด่านเดียวครับ ก็ถึงด่านนะครับ จ่ายเงินก่อน ร้อยครับ ก็น่าจะถึง นครชัยศรีประมาณสัก7 โมงนะครับ คงต้องนอนรอสักพักนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันนะครับคุณผู้ชมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับก็แล้วก็ไม่ค่อยได้วิ่งงานด้วยครับมันก็ได้หยุดอยู่บ้านก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับก็ วันพฤหัสวันพุธนี่ก็หยุดอยู่บ้านนะ ศุกร์ก็วิ่งงานนิดเดียวครับงานไม่เยอะช่วงนี้งานน้อย สู้กันไปนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปชมวิวกรุงเทพแล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่ อำเภอนครชัยศรีเลยแล้วกันนะครับ ไปชมวิว ตึก อาคารตึกสูงๆนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่อำเภอนครชัยศรีครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้จะถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ ประมาณสัก2 กิโลนะครับคุณผู้ชมก็น่าจะถึงนะครับ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ที่นครชัยศรีนะครับตำบลสัมปทานนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับคุณผู้ชม ก็เป็นเวลา 7 นาฬิกาพอดีนะครับคุณผู้ชม เราเดินทางตั้งแต่ตี 4:30นะครับ มาถึงที่นครปฐมก็7 โมงเช้าพอดีนะครับคุณผู้ชม ใช้เวลาเดินทางก็ 2 ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับคุณผู้ชมมาถึงที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ ใกล้จะถึงแล้วครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เปิด GPS มานะครับเพราะว่า โรงงานนี้ไม่เคยมานะครับบริษัทนี้ไม่เคยมา ไม่แล้วก็ไม่มีใครเคยมาก่อนนะครับก็เลยต้องเปิด GPS มานะครับ ก็น่าจะเป็นโรงงาน ประมาณแถวๆข้างหน้าหรือเปล่าครับคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้นะเดาๆไปเพราะไม่เคยมา จะเดาไว้ก่อนนะครับ
600 เมตรเลี้ยวขวา
ก็น่าจะ อยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับคุณผู้ชม ก็จะถึงจุดหมายแล้วครับคุณผู้ชม
ขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อเนี่ยครับถึงแล้วคุณผู้ชม
ต่อไปบนถนนหมายเลข 3233 อีก 800 เมตร
ก็ถึงจุดหมายแล้วนะครับคุณผู้ชม ถึงจุดหมายแล้วนะครับ
ซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่ครับ
ซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา มุ่งหน้าทางตะวัน
ก็ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ติดต่อแลกบัตรทำบัตรผ่านเรียบร้อยนะครับ ก็รอรับสินค้าพอรับสินค้าเสร็จก็จะเดินทางกลับเลยนะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับช่อง YouTube ตู้ทึบประเทศไทย Channel นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ